เริ่มละ เอา 43
เครื่องแน่นเครื่องแน่น
เอานี่ไม่มีแบตเตอรี่หมดเร็วสวัสดีค่ะ พบกัน
เดี๋ยวเขาไปดู
มาเจอกันในวันเสาร์นะคะวันนี้มาส่งพลังเมื่อวานนี้รัฐไม่ได้ไลฟ์ในปรับลุครับทรัพย์เมื่อเช้าพยายามส่งข้อความไม่ไปเกิดอะไรขึ้นในเพจของปรับลุครับทรัพย์
เออสวยอยู่
วันนี้มาส่งพลังให้กับลูกศิษย์ทุกคนนะคะแล้วก็
เปิดไมค์สองอัน
เพื่อนๆทุกคนเลยนะคะเมื่อวานนี้ไปทำบุญกฐินนะ แล้วก็ ต้องบอกว่าเมื่อวานคงเป็นวันสุดท้ายของการทอดกฐินของปีนี้นะคะวันที่19เพราะนั้นก็เมื่อวานนี้ก็เป็นอิ่มบุญอิ่มใจส่งพลังบุญให้กับเพื่อนๆทุกคนนะคะที่ กัลยาณมิตรที่ฝากเงินมาทำบุญแล้วก็ทุกคนที่อยู่ใน LINE แอดนะคะแล้วก็ตามรัฐในเพจปรับลุครับทรัพย์เพราะนั้นจะรัฐขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ขอให้ทุกคนทำอะไรมีความตั้งใจพลังบุญจะทำให้คุณมีพลังใจพลังกายแล้วก็มีความสุขในทุกๆวันนะคะวันนี้มาไลฟ์ทิ้งเอาไว้นะช่วงบ่ายพอดีออกมาธุระเพราะว่าตอนเย็นต่างจังหวัด มันจะมืดมากเนาะที่บ้านอ่ะมันก็เลยไม่สะดวกในการที่จะไลฟ์สดแต่ว่าวันนี้ออกมานั่งชิลๆชาย ไม่ใช่ชายทะเล เป็นร้านกาแฟนะเป็นร้านอาหารก็เป็นแบบว่าเป็นบ้านพักอะไรเงี้ยค่ะก็สวยดีค่ะจังหวัดชัยภูมิก็มีอะไรให้คุณเที่ยวหลายๆอย่างนะคะ <laughs> เผื่อใครแวะผ่านมาทางนี้นะคะก็ลองดูค่ะเป็นบ้านไม้ร้านกาแฟแล้วก็มีที่พัก ก็อาหารอร่อยดีนะคะวันนี้ขอให้ทุกคนที่ติดตามจันรัตน์อยู่ไม่ว่าคุณจะเป็นใครนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราทักทายกันเดี๋ยวขอแชร์นิดนึงนะคะเดี๋ยวรัฐมาคุยรัฐจะบอกว่า พลังบุญช่วยอะไรพลังใจทำให้คุณประสบความสำเร็จได้ยังไงแล้วทำยังไงให้ชีวิตเราก้าวผ่าน สิ่งต่างๆถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จอยากมั่งคั่งอยากมีชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ทำตามที่รัฐนะคะที่รัฐจะมาแนะนำวิธีนี้จะทำให้คุณมีความสุขแล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแบบ เราจะบอกว่ามันเป็นความสุขที่มันอยู่กับเราตลอดเวลาคงทนและถาวรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันใครเข้ามาแล้วฝากแบ่งปันกดแชร์กดไลค์นะคะวันนี้พา น้องนิชาการแล้วก็ น้องนานามาทานข้าวนะคะ
ฝรั่งเต็มไป
ก็เป็นฝรั่งกันหมดปรับลุครับทรัพย์แล้วกลายเป็นคนใหม่ที่สวยขึ้นกว่าเดิมทุกคนนะคะ ก็ จะแล้วขอแชร์นิดหนึ่งค่ะ ฝากแชร์นิดนึงนะคะวันนี้ส่งพลังไว้ใครที่ว่างเข้ามาดูกันใครที่เข้ามาแล้วนะคะสวัสดีคุณวิกกี้นะคะสวัสดีอาจารย์ภาวิกานะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ
กาแฟ
ใครที่มีความสุข ใครที่ทำอะไรอยู่ก็ ว่างแล้วมาดูกันนะคะ เมื่อวานนี้ยอดกฐินได้
56,000
456,000 เท่าไหร่นะ
879
879 บาท.225 สตางค์นะคะก็โมทนาสาธุ
คุณจิรพร
คุณจิรพรสวัสดีค่ะ
คุณชิรันตา
คุณชิรันตาสวัสดีค่ะแล้วก็มีลูกศิษย์ฝากทำบุญนะคะคุณ เดี๋ยวนะอยู่ในปรับลุกเดี๋ยวเราเจอกันในคอร์สนะคะโมทนาคุณชุตินชานะโมทนาสาธุบุญที่ร่วมบุญมากับอาจารย์รัตน์แล้วก็ทุกท่านเลยนะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอส่งพลังความสุขพลังบุญให้กับทุกคนจำไว้นะว่าสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จจิตใจมีความเข้มแข็งจิตใจมีความรักจิตใจมีความเมตตากรุณาจงเป็นบ่อกเกิดของความรักนี่เป็นสิ่งหนึ่งที่รัฐเป็นคนหนึ่งค่ะให้ความสำคัญเรื่องของการ
ชุตินชาปะ
สร้างบ่อกเกิดสร้างคุณค่าให้กับตัวเองสร้างความสุขที่เป็นพลังบุญในการขับเคลื่อนเพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเข้าใจเรื่องการ ทำบุญ คุณเข้าใจเรื่องจิตวิญญาณของตัวคุณเองคุณเข้าใจเรื่องของการให้การสร้างทานบารมีเนี่ย
คุณจิรันตาบอกสาอนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาสาธุค่ะคุณจิรันตาขอบคุณมากค่ะโมทนาบุญนะวันนี้มาส่งพลังให้
คุณบัวผันสวัสดีค่ะ
คุณบัวผันสวัสดีค่ะส่งบุญให้นะทุกคนเลยขอให้มีความสุขเมื่อวานนี้แบบต้องบอกว่าที่ใครมีโอกาสก็มานะที่เขายาโนะพระอาจารย์บอยเป็นสถานที่ที่สัปปายะมากค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงแต่ว่าตอนนี้มีถนนเข้าไปแล้วจากรายการ The Growth Secret ของอาจารย์โอเล่นะก็มีถนนเข้าไปถนนก็ประมาณ3กิโล2กิโลกว่าๆแหละแต่ว่ามันคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาเพราะอยู่ในเขานะแต่ว่าเข้าไปแล้วเย็นมากเมื่อวานนี้คนมาทำบุญเยอะนะแล้วก็ อิ่มบุญอิ่มใจนั้นวันนี้ที่อาจารย์รัตน์มาให้พลังก็คือจงสร้างพลังกายไอ้พลังใจของคุณให้เป็นหลายๆคนที่รู้สึกว่าที่เวลาที่เรามีปัญหาแล้วคุณไม่สามารถจัดการเรื่องปัญหาในชีวิตของคุณได้นั่นหมายถึงว่าคุณมีจิตใจที่อ่อนแอ อะไรที่ทำให้คุณเข้มแข็งได้ จิตใจจิตวิญญาณ
อร่อย
การปฏิบัติ ธรรมหรือการนั่งสมาธิก็ได้แล้วจะว่าการนั่งสมาธิจะทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งการฝึกจิตหรือการอยู่อารมณ์หายใจให้เป็นทำให้คุณเข้าใจทุกสิ่งในการดำเนินชีวิตเข้าใจในการที่จะ
คุณโบสวยบอกสวัสดีค่ะ
รับมือปัญหาคุณโบสวยสวัสดีค่ะ
เศรษฐี ใจบุญค่ะ
ใช่เราต้องเป็นเศรษฐีผู้มั่งคั่งและใจบุญเราทำทุกอย่างให้
คุณบัวผันตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ
โอเคค่ะมาส่งพลังให้เดี๋ยวว่างมาดูกันแต่ว่าคิดถึงลูกศิษย์ทุกคนเพื่อนๆทุกคนกัลยาณมิตรทุกคนก็มาส่งพลังให้ก่อนนะเมื่อวานนี้ไม่ได้ไลฟ์แล้วก็วันนี้ก็คงออกมาแล้วบรรยากาศสบายๆขอส่งพลังความรักคิดถึงทุกคนนะแล้วก็ มีพลังความปรารถนาดีจากหัวใจกำลังอิ่มบุญต้องบอกเลยว่าเมื่อวานนี้อิ่มบุญมากอิ่มบุญอิ่มหัวใจนะแล้วก็ใครที่ลงคอร์สมาเดี๋ยวเราเจอกันในคอร์สนะขอบคุณทุกท่านเลยนะที่ อยากเรียนอยากปรับลุคอยากมีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วจะว่าทุกอย่างมันสามารถเรียนรู้ได้คุณพัฒนาได้คุณอยากเป็นคนเข้มแข็งฝึกนั่งสมาธิคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จธุรกิจการงานเรียนรู้การทำธุรกิจ เรียนรู้การที่จะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเพราะนั้นความคิดเป็นเรื่องที่สำคัญความเชื่อมั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆคุณต้องมีความเชื่อมั่นความศรัทธาในตัวคุณเองทำยังไงเราจะเป็นคนที่จิตมีความแบบว่าไม่ตก คุณต้องรู้จักการโปรเทคอารมณ์ความรู้สึกของเราก็คือฝึกจิตนั่งสมาธินั่นแหละเป็นพื้นฐานของชีวิต แล้วหัวใจมันจะเริ่มเขาเรียกว่ามีการให้คุณจะเริ่มรู้สึกการให้คิดถึงผู้อื่น
ให้พิมพ์ว่าสุดปังนะสุดปังแล้วคนมันจะดูเยอะ
ตัวนี้แหละเป็นตัวที่ สุดปังค่ะขอคำว่าสุดปังสุดปังคนละหนึ่งแชร์คนละหนึ่ง
คุณโบสวยอนุโมทนาสาธุ
สุดปังนะคะ สาธุค่ะคุณโบสวยขอบคุณมากค่ะคุณสุมาลีขอบคุณค่ะขอคำว่าสุดปังนะคะคนสวยใจดีรอบนี้คุณสุมาลีก็บอกบุญไปเยอะเลยนะคะโมทนาสาธุบุญนะคะเพราะว่าเราจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เวลาที่เรารู้เข้าใจคำว่าบุญเข้าใจกันว่าสร้างเข้าใจคำว่าผู้ให้ แล้วคุณจะรู้สึกถึงความเป็นผู้มั่งคั่งจำไว้นะว่าการให้คือการสร้างและ เป็นผู้ให้ที่มั่งคั่งและร่ำรวยให้อะไรก็ได้อะให้ความสุขให้ความรักให้ความคำแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนชีวิตของคุณเพราะนั้นวันนี้รัฐก็ขอให้ความรักจากหัวใจให้ทิศทางในการดำเนินชีวิตและอยากให้ทุกคนนะลุกขึ้นมาสร้างธุรกิจสร้างจิตใจที่เข้มแข็ง
คุณสุมาลีบอกออกนอกสถานที่ดูดีจังค่ะ
ขอบคุณมากค่ะออกนอกสถานที่เราแบบอากาศโปร่งเนาะเราไม่ต้องอยู่กับห้องอยู่กรุงเทพมันอยู่แต่ในห้องก็ขอบคุณที่เราได้ออกมาสู่ความอากาศที่แบบว่าดีมากๆเลยอะหายใจทั่วปอดนะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ทำให้รัฐเปลี่ยนก็คือรัฐพื้นฐานคือการนั่งสมาธิทุกวันอยู่แล้วนะแล้วก็คิดเสมอว่าเราจะให้อะไรตื่นเช้ามาเราอยากให้อะไรคำพูดพลังใจดีๆอันเนี้ยเกิดขึ้นทุกวันมันเป็นบ่อกเกิดของความรักเมื่อไหร่ที่คุณมีบ่อกเกิดสิ่งนี้คุณจะเป็นคนหนึ่งที่มองหาว่าคุณจะให้อะไร
คุณพิชนันสวัสดีค่ะสุดปังค่ะ
คุณจะทำอะไร คุณนิชนันสวัสดีค่ะสุดปังขอบคุณค่ะ
คุณบัวผันบอกมาดูงานที่ต่างจังหวัดนะคะ
คุณบัวผันไปที่ไหนขับรถดีๆนะดูแลสุขภาพด้วย
คุณโบสวยบอกอาจารย์รัตน์สวยทุกที่เลยค่ะ
แหมไม่ได้ อาจารย์รัตน์สวยทุกที่แม้แต่ชุดทำบุญก็สวย <laughs> แล้วจะบอกว่าความสวยเนี่ยมันมาจากหัวใจเราอะ เมื่อวานเนี่ย เวลาที่เจอคนคนถามว่าไปทำอะไรมาสวยจังคำนี้ทุกคนจะทักรัฐเสมอนะเพราะฉะนั้นรัฐอยากให้ทุกคนนะที่ติดตามรัฐในเพจปรับลุครับทรัพย์หรือคนที่กำลังอยากเปลี่ยนตัวเองคุณเชื่อไหมว่าคำนี้เวลาที่คนถามเราไปทำอะไรมาทำไมสวยจังคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณตั้งใจหรือการไม่ว่าคุณจะปรับลุคการมีเขาเรียกว่ามีวินัยในการฝึกจิตการมีวินัยในการดูแลตัวเองการมีวินัย ในการทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะส่งผลออกมาคือความผ่องใสจากใบหน้าของคุณ สายตาผิวพรรณจะบ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของคุณที่แท้จริงคือคุณอิ่มเต็มจากภายใน
ปากต้องใหญ่จริง
คุณมีความเขาเรียกว่า มั่งคั่งจากหัวใจจริงๆอันนี้รัฐเป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะพอเราเข้าใจคำนี้แล้วอ่ะ
เป็นมาก
ทุกอย่างมันจะโชว์มาก็คือความสุข ความเบิกบานใจรอยยิ้มที่เราสามารถยิ้มให้กับทุกคนความปรารถนาที่เราสามารถมีให้กับทุกคนที่เขาอยากได้จากเรา เราให้ด้วยความเต็มใจอันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคนที่เข้าใจคำว่า อิ่มเต็มจากภายในหรือโลกภายในของคุณนะมันอุดมสมบูรณ์วันนี้รัฐเป็นแบบนี้แล้วก็ขอให้ทุกคนนะที่อยากเป็นแบบนี้ก็คือหาความสุขให้เจอหาตัวตนให้เจอนะแล้วก็อะไรที่ทำแล้วคุณมีความสุข อะไรที่ทำแล้วให้คุณเกิดพลังบวกอันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญและคุณเชื่อเรื่องอะไรบ้าง
ถ้าจะเรียนแบบเจอตัวนี่พอจะเปิดสอนไหม
เจอตัวน่าจะหลังปีใหม่นะสำหรับการเจอตัวรัฐขอเป็นหลังปีใหม่นะคะแล้วจะเปิดคอร์สสำหรับเจอตัวที่ coaching เจอตัว หลังปีใหม่แล้วจะเปิดสอนตอนนี้เป็นคอร์สออนไลน์แล้วก็ให้ราคาพิเศษใคร CF มาช่วงเนี้ยจะได้ราคาแบบสุดปังจริงๆแล้วคุณจะเปลี่ยนชีวิตจากคอร์สนี้ก็จะว่าจ่ายหลักพันได้ ไปพิชิตเงินหลักแสนทุกคนนะคะวิธีการในการสร้างเงินแสน หรือคุณไปสร้างเงินล้านก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเราจะบอกว่า จงรวยความมั่งคั่งจงรวยความคิดจงมีความเชื่อมั่นในตัวคุณเองรักในตัวคุณเองและศรัทธาในตัวคุณเองให้มากสิ่งสำคัญก็คืออย่าลืมทำบุญนะคะ
อร่อยไหมคะ
เป็นเขาเรียกว่าเกิดเป็นมนุษย์แล้วเราต้องอุปถากวัดวาอารามนี่คือบุญที่ยิ่งใหญ่โรงเรียนหรือเด็กอะไรเงี้ยอย่าให้ขาดแล้วคุณจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้ให้ผู้มั่งคั่งเขาเรียกกินไม่มีคำว่าหมดค่ะ
อ๋อ
มันจะงอกเงยขึ้นตลอดเวลาตลอดเวลาเมื่อวานนี้ไปก็ ที่เขายาโนะนะคนมาทำบุญเยอะมากนะแล้วก็เป็นอะไรที่ปิติมากๆทั้งที่อยู่บนเขาแต่ว่าคนขึ้นมาทำบุญเยอะมากนะก็ขอโมทนาบุญกับทุกคนแล้วก็ส่งพลังความสุขให้ไม่ว่าเจออะไรแล้วแต่นะคะ หายใจให้เป็น รู้จักลมหายใจแล้วคุณจะเห็นหนทางในการแก้ไขปัญหาต่างๆแล้วคุณจะเข้าใจในเรื่องของการสร้างสติปัญญาอยากสวยขึ้นปรึกษาอาจารย์รัตน์อยากมี เขาเรียกว่าหนทางในการสร้างธุรกิจมาเจอกันในคอร์สของรัฐเองนะคะก็วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขส่งพลังสั้นๆเลยอ่ะด้วยความปรารถนาดีทำอะไรก็แล้วแต่มีความเชื่อมั่นมีความสุขเอาความสุขนำกับตัวเราเองนะเมื่อเรามีความสุขมีความเชื่อมั่นคุณจะรู้สึกว่า ความมั่งคั่งคือความสุขรอยยิ้มมิตรไมตรีกับเพื่อนมนุษย์ทุกคนนี่แหละคือความสุขอันยิ่งใหญ่นะคะวันนี้ขอส่งความสุขความรักแล้วก็พลังบุญที่ทำแล้ว ดีแล้วนะแล้วก็พระอาจารย์เมื่อวานนี้พระอาจารย์ให้พรมาจริงๆเป็นสิ่งหนึ่งที่ Amazing คือรัฐเป็นคนหนึ่งรัฐเป็นคนชอบพระสมเด็จนางพญาเราก็คิดว่าถ้าจะหาพระต่อจากนี้ไปเราจะขอแค่พระสมเด็จนางพญาละชอบใส่ทางสมเด็จนางพญา จริงๆก็เพิ่งได้มาเมื่อไปชลบุรีก็เพิ่งได้มาองค์หนึ่งนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก่อนจะกลับพระอาจารย์ก็เอาสมเด็จนางพญามาให้มันเป็นอะไรที่เวลาจิตเราคิดอะไรอ่ะคุณจงรู้ไว้ว่าจิตจักรวาลเป็นยังไง
คุณโบสวยบอกว่าความมั่งคั่งคือความสุขค่ะ
คีมีความสุขอ่ะ ใช่ความมั่งคั่งคือความสุขแล้วเราก็ได้จริงอ่ะไม่ได้คิดว่าเดี๋ยวพระอาจารย์ให้คือเราแค่คิดว่าจากนี้ไป
น้องครับ
จะมีแค่ อยากได้พระสมเด็จพยานแล้วก็ได้มาจริงๆด้วยหนึ่งองค์แล้วเป็น
สีฟ้าด้วย
สีที่เราชอบด้วยนะก็ช่วงนี้
ไม่ขอช้อน
จะเห็นอาจารย์รัตใส่สีฟ้าๆนะสีฟ้าสีชมพูอะไรประมาณนี้
ช้อนกลางแล้วเอาช้อนกลาง
เป็นสีมงคลสำหรับอาจารย์รัตก็ขอให้ทุกคนมีความสุข
ช้อนกลางช้อนกลาง
ส่งความสุขส่งความรัก
ว่าเอาของเขา
คุณชื่ออะไรนะคะ
คุณโบสวยบอกความมั่งคั่งคือความสุขค่ะ
ใช่คุณ ใส่เสื้อสีม่วงแล้วเห็นอยู่
ความมั่งคั่งคือความสุขค่ะ
แต่ว่า มีคนเข้ามาอีกค่ะที่
ก็คือคนโบสวยไงเสื้อม่วง
แต่ละ ไม่ใช่ค่ะ คุณนิชการปะแล้วมองไม่เห็นเพราะว่ามันแสงสะท้อนพอดีนะคะก็ขอทุกคนมีความสุขนะคะ
ก็มีนิชาการมีคุณสุมาลีค่ะ
คุณนิชการใช่ไหม โอเค วันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะไปละ <laughs> มาส่งพลังความสุขพลังความรักจงอยู่อย่างมีความสุขเติมความสุขให้เป็นถ้ายังหาความสุขไม่ได้เข้ามาในเพจปรับลุครับทรัพย์คุณจะได้รับพลังความสุขคุณจะได้รับพลังใจวิธีการดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีความสุขและประสบความสำเร็จจงสวยอย่างมีเขาเรียกว่าออร่า
คุณชิรันตามี
มี คุณชิรันตาสวัสดีค่ะมีพลังใจและมีหนทางในการแก้ไข ทุกปัญหา จำไว้ว่าทุกปัญหามีทางออกทุกอุปสรรคมีเรียกว่ามีความสำเร็จซ่อนอยู่ทุกครั้ง คุณจะได้รับความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไรอยู่ แต่จงมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องท้าทายนะคะแล้วคุณจะทำให้คุณเก่งขึ้นสวยขึ้นแล้วก็เป็นคนฉลาดมากขึ้นวันนี้ขอจบไลฟ์นี้แต่เพียงเท่านี้นะใครที่เข้ามาดูตอนนี้หรือว่าดูย้อนหลังก็ขอ ส่งพลังความสุขความรักให้ทุกคนเถิดทุกคนเลยนะคะคุณอะตอมสวัสดีค่ะ
มีชื่อคุณอะตอมค่ะ คุณสุขสบาย
คุณสุขสบายสวัสดีค่ะ
คุณจิรพร
คุณจิรพรสวัสดีค่ะไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขเข้ามาย้อนหลังก็มาโมทนาบุญด้วยกันนะคะวันนี้เป็นพลังบุญบุญพลังความรักในการสร้างวัดวาอารามนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความมั่นคงในการดำเนินชีวิต แล้วก็มีความมั่นคงในสภาวะอารมณ์ของตัวคุณเองแล้วก็มีความมั่นคงในธุรกิจการงานการเงินขอให้เงินนอนนิ่งๆในกระเป๋าแล้วก็มีความโชคดีตลอดนะคะวันนี้ขอจบรายนี้เพียงเท่านี้ค่ะอรุณสวัสดิ์มหาเศรษฐีเพราะฉันสวยและรวยมากบายรัตตินันค่ะบ๊ายบายคิดถึงทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ